สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือมาใช้งาน แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นมือถือน่าซื้อนะครับสำหรับมือถือแบรนด์ Samsung รุ่นนี้ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี นะครับในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้เขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ จอภาพจะเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังนะครับให้มา สาม ตัว ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง สิบสาม ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ Octa Core ความเร็วก็ประมาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง สำหรับหน่วยความจำ แรมให้มา แปด กิกะไบต์นะครับ ส่วน ROM หรือว่าความจุให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวด้วย ยี่สิบห้า วัตต์ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของสีก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี เป็นสีม่วงอ่อน สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีดำนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็มีมาให้ดูทั้ง สอง แบบ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างแน่นอน แล้วก็การซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็มีการลดราคาพิเศษให้เช่นเดียวกัน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ ราคาพิเศษมากๆ แล้วก็ตอนนี้มีการจัดโปร Last Flash Sale ให้ด้วยก็คือราคาพิเศษนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สั่งซื้อวันนี้นะครับลดเหลือเพียง เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคานี้พิเศษนะครับยังมีคูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับถ้าท่านอยากจะได้คูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดทำยังไงนะครับแนะนำเลยกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับลิงก์แรกเมื่อกดเข้าไปแล้วท่านเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับคูปองจะอยู่ที่ด้านล่างท่านสามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลยถ้าใช้คูปองอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับวิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าการผ่อนนะครับเขาก็ให้เราผ่อนได้สูงสุดสิบเดือนผ่อนเพียงเดือนละเก้าร้อยสามสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสามสิบวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung นะครับจอ หกจุดหก นิ้วแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทร้านนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกันในส่วนของสีมีสามสีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปเลือกได้นำมาให้เลือกกันทั้งหมดสามร้านแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันส่วนลดไม่เท่ากันนะครับแนะนำให้กดดูทีละลิงก์ร้านไหนที่ส่วนลดเยอะคูปองเยอะนะครับหรือว่าราคาถูกก็สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลยดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A สามสิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้กล้อง ห้าสิบ ล้านจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือน หรือว่า สาม ปีเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีส่วนร้านที่สองนะครับจากแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับรุ่นนี้หน้าจอ หกจุดหก นิ้ว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับมีให้เลือกครบทุกสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อยหนึ่ง บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ลิงก์ของ Shopee แล้วก็ Lazada จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือเป็นโปรใหม่ราคาใหม่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move S Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับสั่งออนไลน์มีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้นะครับลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมถึงมีคูปองอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วยนะครับราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทประมาณนี้แนะนำลองไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาในส่วนของสีมีให้เลือกสามสีนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โปร หกเก้าเก้า ราคา แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ทุกโปรนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือนลูกค้าใหม่ราคา หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทโปร แปดเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาทโปร หกเก้าเก้า ราคา แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาททุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับโปร แปดเก้าเก้า ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาทโปร หกเก้าเก้า ราคา แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไปส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามส่วนลดเพิ่มนะครับก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี นะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันสี่สิบเก้า บาท ส่วนคนที่ย้ายค่ายซื้อได้ที่ราคา หกพันสี่สิบเก้า บาท รวมถึงถ้ามี ais Point นะครับก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย วิธีการสั่งซื้อท่านสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับเขาส่งมือถือให้ท่านถึงบ้าน หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac สำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี ซื้อได้ที่ราคา หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกสามแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าย้ายค่ายก็เหลือ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปรแปดเก้าเก้าราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรหกเก้าเก้าราคา แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทั้งสามโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้าจี นะครับเป็นโปรใหม่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ